ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะ ลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ผ่อนคลายลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ทั้งเนื้อทั้งตัวนี้ให้ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ผ่อนให้ ปลดให้ปล่อยให้วางให้หมดเลย เพราะว่าไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่ในสังสารวัฏ เราเวียนว่ายตายเกิดกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มันก็เจอแต่สิ่งเหล่านี้แหละเจอคนเจอสัตว์เจอสิ่งของ เจอธุรกิจการงาน บ้านช่อง การศึกษาเราเรียน ก็เป็นปกติอย่างนี้ บางครั้งเราก็อยู่ในฐานะที่สูงส่ง บางครั้งเราก็อยู่ในฐานะที่ ตกต่ำกันลงมา ชนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงเราก็เป็นกันมาหมดแล้ว ในแต่ละชาติ ซึ่ง ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิต ว่าเราประมาทในการดำเนินชีวิตหรือเราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ถ้าเราประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่สั่งสมบุญกุศล สั่งสมแต่บาปกุศล ไม่ทำทานมีความตระหนี่ หวงแหนทรัพย์ ไม่ทำด้วยตนเองแล้วก็ห้ามคนอื่นก็ทำด้วย ภพชาติต่อไปชีวิตก็ตกต่ำ เป็นคนยากเข็นลำเค็ญ หรือบางชาติ เราเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตดีขึ้น ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต สั่งสมทานศีลภาวนา บุญญกิริยาวัตถุ10ประการ ไม่ว่าจะในเนื้อนาบุญหรือสงเคราะห์โลกก็ตาม ภพชาติต่อไปบุญนี้ก็ส่งผลให้ชีวิตเราสูงส่ง เป็นอยู่อย่างนี้แหละ ในสังสารวัฏไม่มีอะไรใหม่ เราอาจจะเปลี่ยนหน้าตาใหม่ แตกต่างกันไปตาม วิบาก ที่เราได้กระทำเอาไว้ เกิดภพโน้นชาตินั้นชาตินี้ มีบิดามารดาใหม่มีครอบครัวใหม่ตระกูลใหม่ อาจจะแตกต่างกันในเหล่านั้น มีภาษาขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกัน แต่ว่าสูงส่งหรือตกต่ำนั้น ไม่ได้แตกต่างกัน ไม่มีที่ใดที่เราไม่เคยไปเกิดเลย ชีวิตก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ อย่าไปผูกพันกันมากนักจนกระทั่งเกิดความทุกข์ใจ ให้หัด พิจารณาอะไรไปตามความเป็นจริง ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ หัดปลดปล่อยวางกันไป ใจเราก็จะได้สบาย เป็นใจที่เหมาะสม ที่เราจะได้น้อมนำมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นต้นทางที่จะไปสู่ความหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ จะไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ นี่ต้องหมั่นพิจารณาอย่างนี้สอนตัวเราเอง สั่งสอนดูแล้วความจริงมันก็เป็นเช่นนั้น ไม่ต้องไปดูใครดูตัวของเราเอง ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเรา จากเด็กมาเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาว เข้าวัยกลางคนกระทั่งเป็นผู้เฒ่า วัยชราเนี่ย มันก็แปรไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆแต่สักวันหนึ่งเราก็ต้องไปสู่จุดสลาย แตกกายทำลายขันธ์กันไป ให้มันนึกคิดพิจารณาอย่างเนี้ย อย่างน้อยวันละนาที2 นาที วันละ5 นาที ใจเราก็จะได้ไม่ไปผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของมากเกินไป เวลาทุกข์เกิดขึ้นมันก็จะได้ดับได้เร็ว แล้วก็ใจจะตั้งมั่นได้เร็ว เพราะว่าไม่ได้ผูกพันอะไรเลย ในชีวิตในมนุษย์ เมื่อมาเกิด เดี๋ยวเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยาเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนฝูง บางคราว อกุศลก็สิงจิตเอากลายเป็นศัตรูกันซะอีก ผูกเวรกันไป และแถมไม่รู้ด้วย ว่า ผลที่เกิดนี้มันมาจากเหตุที่เราประกอบอะไร ประกอบกันมาอย่างไร ไม่รู้เรื่องเหตุเรื่องผลของชีวิต ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ นึกอย่างนี้บ่อยๆใจจะได้สบายเป็นอิสระ จากความยึดมั่นถือมั่น อย่างเป็นไปธรรมชาติ เป็นไปโดยอัตโนมัติ ถ้านึกคิดอย่างนี้ได้ใจมันก็จะรวมได้ง่าย มันจะน้อมกลับเข้ามาในตัวเราได้ง่าย เนี่ยแม้กายเราก็อาศัยได้ชั่วคราว อาศัยมาสร้างบารมี นั่นคือวัตถุประสงค์หลัก แต่เราอยู่ตามลำพังคนเดียวในโลก ได้ยาก เมื่อเราต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่น มันก็ ต้องมี ความผูกพันในระดับหนึ่ง แต่จะถึงกับเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรม คิดอย่างนี้ทุกวันใจจะได้ใสๆแล้วก็ สอนตัวเองว่าเมื่อเรามาเกิดสร้างบารมี ก็ต้องสร้างบารมีกันให้เต็มที่ เกิดมาที่จะเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ก็จะต้องเรียนรู้ แต่เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตจะ แจ่มแจ้ง หรือแจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดได้ ตัวของเราจะต้อง มี ธรรมจักขุ มีดวงตาที่เห็นไปได้รอบตัว ที่เห็นแจ้ง ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตไม่มีอะไรกำบังได้ มีญาณทัศนะเป็นเครื่องรู้ เห็นแจ้งถึงไหนก็รู้แจ้งถึงนั้น สิ่งทั้งหมดมีรวมอยู่ในธรรมกาย ซึ่งสถิตอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ของเราเองนี่แหละ จะเข้าถึงได้ก็โดยการหยุดนิ่ง หยุดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิต ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกไม่รู้เลย เพราะความไม่รู้จึงไปแสวงหาสิ่งอื่น ไปหาแก่นของชีวิต ในสิ่งที่ไปเป็นสาระแก่นสาร เนี่ยจับหลักอย่างนี้ได้ เราจะขยันนั่งสมาธิ จะมีฉันทะ มีความสมัครใจ ที่จะปฏิบัติธรรม พอมีฉันทะวิริยะ มันก็จะมาเอง คือการที่ เราจะประกอบความเพียร ขยัน ไม่ได้คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรค ก็จะเกิดขึ้น และใจเราก็จะผูกพันจดจ่อ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะนวลเนียคลอเคลียกันอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ว่าจะหลับตื่นหลับฝันก็จะอยู่ตรงนั้นนั่งนอนยืนเดินก็จะอยู่ตรงนั้น มันก็จะเป็นอัตโนมัติ แล้วก็ การปรับใจของเราก็ จะเกิดขึ้นจากความสังเกต ว่าบางวันทำไมเรานั่งได้ดี บางวันดีมากบางวันดีปานกลางบางวันดีน้อย หรือบางวันไม่ค่อยจะดี มันก็จะสังเกต แล้วก็จะเกิดการปรับใจให้เข้าสู่หลักวิชาที่สมบูรณ์ เพราะบางครั้งเราฟัง หลักวิชาผ่านๆหูเนื่องจากมันเป็นถ้อยคำสามัญ ซึ่งใครๆก็พูดได้ มีดาดเดินอยู่ในท้องตลาด แล้วก็นึกว่าคำคำนั้น มันก็ ไม่ได้มีความสำคัญอย่างไร ฟังผ่านไป แต่การหมั่นสังเกตที่จะทำให้เราหวนคืนมาและลึกนึกถึง ถ้อยคำนั้นประโยคนั้นเช่น ผ่อนคลายทำใจสบายๆอย่าไปตั้งใจเกินไป ให้แค่ใจหยุดนิ่งเบาๆสบายๆ แล้วเราก็จะให้ความสำคัญตรงนี้ แล้วก็จะฝึกฝน เราจะรู้ตัวของเราเองว่าแค่ไหนสบาย แค่ไหนที่พอดี ถ้าพอดีเนี่ยมันจะพอใจ มีความพึงพอใจว่า หลับตาต้องเบาขนาดนี้ ทำความรู้สึกที่ศูนย์กลางกลางกายก็ต้องขนาดนี้ จะวางมือวางเท้าวางตัวอะไรก็ต้องขนาดนี้ แม้ไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นทุกข์ใจ เห็นความมืดก็ไม่กลุ้มใจ และก็ไม่วิตกกังวลว่าเราจะไม่เห็นหรือจะเข้าไม่ถึง อีกทั้งไม่คาดหวังว่าเราจะต้องเอาให้ได้ ขาดเค้น หรือแข่งกับตัวเองรวมทั้งกับผู้อื่น เราจะไม่แข่งกับตัวเองจะไม่แข่งกับผู้อื่น แต่จะแข่งกับเวลาซึ่งเป็นคู่แข่งที่แท้จริง การฝึกใจหยุดนิ่งเนี่ยก็ จะเกิดขึ้น การปรับปรุงให้การหยุดนิ่งได้ถูกต้องสมบูรณ์ มันก็ค่อยๆเป็นไปดีขึ้น ขึ้นอยู่กับเราเอาใจใส่ขยันแค่ไหน มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเพียรพยายามอย่างนี้นะ มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางเพิ่มขึ้น มันจะมืดตลอดกาลก็ให้มันรู้ไป เพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ย เมื่อเราให้โอกาสกับตัวเองมีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลาง อย่างถูกหลักวิชาแล้ว จากมืดมากมันก็เป็นมืดมั่ง จากมืดมั่งมันก็ไม่มืด แล้วมันก็จะค่อยๆสางๆมั่ง ค่อยๆแจ่มแจ้ง สว่างขึ้น เหมือนดวงอาทิตย์ ตอน6 โมงเช้า ในฤดูร้อนอะไรต่างๆที่อากาศสดใสอย่างนั้น แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นไป บางครั้งเห็นบางครั้งหายก็ช่างมัน ใช้สองคำว่าช่างมัน บางครั้งสว่างมากบางครั้งสว่างน้อยก็ช่างมันอีก แล้วก็นิ่งไป หยุดไปฝึกไป อย่าลืมว่าเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เทวดา มนุษย์ก็ต้อง มีผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง จะเป็นเนรมิตอะไรมันได้ดังใจเนี่ยมันคงได้ยาก ถ้าเรายอมรับเราเป็นมนุษย์ผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง เราก็จะไม่คาดหวัง พอไม่คาดหวังว่าเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวใจมันก็จะนิ่งเอง ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่ง ใสยิ่งสว่าง ยิ่งดิ่งไม่มีหยุดยั้งเลย มันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เดี๋ยวตัวที่ทึบๆมันก็จะโล่งมันก็จะโปร่ง มันก็จะเบาสบาย ตัวก็จะขยายออกไป ขยาย ไปเอง แต่แสงสว่างเกิดขึ้นมาก็ จะไปสงสัยว่าใครจะเอาไฟมาส่องหน้าเราเนี่ยเหมือนอย่างที่ หลายๆท่านสงสัย หรือลืมปิดไฟบ้างอะไรต่างๆใครมันจะมาเอาไฟมาส่องหน้าเราคิดให้เสร็จซะก่อนนั่ง เราลืมปิดไฟหรือเปล่า แล้วก็ดูซะก่อนนั่ง เพราะหลายคนก็ มาตกม้าตายได้เรื่องตื้นๆอย่างนี้แหละ เพราะนั้นสิ่งที่ เราจะต้องจำไว้คือ อะไรจะเกิดขึ้นเราก็หยุดนิ่งเฉยๆไม่ลืมตาไม่ขยับตัวไม่ต้องกลัวอะไร ทำใจให้ใสๆหยุดนิ่งเบาๆสบายๆอย่างเดียว เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวเราจะเห็นอานิสงส์ของการหยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆว่าสิ่งที่ตอบแทนมา กับการทำถูกหลักวิชา ให้โอกาสใจหยุดนิ่งเฉยๆอย่างนี้เนี่ย มันคุ้มเกินคุ้ม มันมีผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ คือความสุขกายสุขใจ ได้เข้าถึงดวงธรรม ได้เข้าถึงกายภายใน ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ได้รู้จักว่าอ๋อพระรัตนตรัยนี่แหละ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง สิ่งอื่นไม่ใช่ จะเป็นต้นไม้ศาลพระภูมิจอมปลวก อารามศักดิ์สิทธิ์ผู้วิเศษ อะไรต่างๆกันแล้วแต่ ไม่ใช่ทั้งสิ้น หรือเทพเจ้าอะไรที่เราสมมุติขึ้นมา ไม่ใช่ เมื่อเราเข้าถึงพระรัตนตรัยนี่เนี่ย ใจเราก็จะมีหลักละมีหลักยึด มีความรู้แล้วว่าอ๋อ ตรงนั้นไม่ใช่ที่พึ่งตรงนี้คือที่พึ่ง ที่แท้จริง ตรงนั้นไม่ใช่ที่ระลึก จะไปนึกถึงตลอดเวลาไม่ใช่ แต่ตรงนี้ควรระลึกนึกถึงตลอดเวลา เพราะว่าเป็นที่พึ่ง พึ่งพิงพึ่งพาเข้าถึงแล้วก็อบอุ่นใจ ในพระแก้วใสที่อยู่ภายในตัว เป็นพระเป็นที่มีชีวิตมีจิตใจที่สูงส่ง สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อเรากับท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ความลี้ลับของชีวิต มันก็จะถูกเปิดเผยออกมา เราก็จะมีอุปกรณ์ในการศึกษา วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิชา3วิชา8 หรือวิชาวิเศษอภิญญา6ปฏิสัมภิทาญาณ4วิโมกข์8จรณะ15อะไรต่างๆเหล่านั้น มันก็จะบังเกิดขึ้นเมื่อ เราได้เข้าถึงธรรมกาย นี่จะเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว แล้วก็สิ่งที่จะต้องจำเอาไว้สำหรับผู้ที่เข้าถึงใหม่ๆอย่าประมาทอย่าชะล่าใจ ว่าเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะมันไม่เป็นอย่างนั้น เนื่องจากเรายังไม่ชนะกิเลสอาสวะ ยังไม่ชนะพยามาร ถ้าหากเราทอดทิ้งทุละ ปล่อยปละละเลย ไม่เอาใจใส่ประมาทคิดว่าจะทำ เมื่อไหร่ก็ได้ จิตก็จะหยาบไปเรื่อยๆเพราะมีสิ่งเร้าใจ ยั่วยวนใจให้เราไปเพลินอยู่กับสิ่งนั้น พอเพลินกับสิ่งที่ไม่จะเป็นสาระแก่นสาร ใจมันก็หยาบ พอใจหยาบใจมันก็ไม่หยุดไม่ละเอียด กว่าจะกลับคืนมาเห็นเหมือนเดิม ได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ง่าย เพราะมันจะไปติดที่ความอยาก อยากได้อยากเห็นอยากมีอยากเป็น ก็จะไปเค้นภาพ สิ่งที่เราจะรับเราคือปวดศีรษะ มึนซึมตึงศีรษะ ไม่สบายกายไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นผู้ที่ เคยได้สัมผัส แหล่งแห่งความสุข ได้เข้าถึง แสงสว่างดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระอย่างใดอย่างหนึ่ง พึงทำต่อไปให้ชำนาญ ที่เรียกว่าวสีนะให้ชำนาญ ให้มันคล่อง ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินยืนเดิน หลับตาลืมตาหกกระเมนตีลังกาไงมันก็ ยังอยู่กับเรา ให้ติดอย่างนั้นให้ได้ตลอดเวลา นี่ก็เป็นสิ่งที่ ลูกทุกคนก็จะต้องจำเอาไว้ จงให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ให้มากกว่าสิ่งอื่น สิ่งอื่นนั้นก็ผูกพันกันชั่วคราวอาศัยกันชั่วคราว แต่สิ่งนี้มันจะติดตัวเราไป เวลาเราเจ็บเราป่วยเราไข้หรือประสบเคราะห์กรรมอะไรต่างๆโดยวิบากกรรมที่ทำมา ธรรมะในตัวนี่แหละ แสงสว่างดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระ จะเป็นที่พึ่งสำหรับเรา ไม่ใช่สิ่งอื่น เจ็บป่วยใครจะมาป่วยแทนให้ก็ไม่ได้ หมอก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่เราก็ต้องช่วยตัวเราเอง มันก็จะลดทุกข์ไป อย่างน้อยก็ครึ่งคอนกันไปอย่างนั้น เพราะเรามีที่พึ่งภายใน ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้น แต่ใจมันก็จะไม่เป็นทุกข์ มันมีแต่อาการของร่างกายที่ดูเป็นทุกข์ แต่ใจก็จะใสๆ เราก็จะไม่ได้ให้ช่อง ที่จะไปสู่อบายภูมิ จะไปท่องเทวโลก ออกจากกายหยาบแบบหลับแล้วตื่นบ้าง แบบมีบริวารนำเทวรถมารับบ้าง มีวิบาลลงมาบ้าง ที่จะมารับเราไปสู่เทวโลก อย่างสง่างาม เพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะลูกนะ ต้องให้ ใส่ใจเอาไว้ให้ดี มันตรึกมันนึกมันคิด เราจะทำมาหากินอะไรเราก็ทำไปเถิด จะเรียนหนังสือหนังหาอะไรก็เรียนไปเถิด จะครองเรือนอะไรก็ครองเรือนกันไปเถิด แต่อย่าทิ้งการปฏิบัติธรรม ถ้า ทิ้งการทำสมาธิ การปฏิบัติธรรม เท่ากับเราทอดทิ้งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ปฏิเสธสมาธิก็คือการปฏิเสธความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นทุกสิ่งของชีวิต แต่ใจเป็นสุขแล้วเนี่ย มันก็จะไปปรับปรุงแหล่งแห่งความคิดให้บริสุทธิ์ เมื่อแหล่งของความคิดบริสุทธิ์ คิดก็จะคิดดี พูดก็จะพูดดี ทำอะไรก็จะดี มีประสิทธิภาพประสิทธิผล ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญ ในวันนี้เราก็นึกถึงบุญที่เราได้กระทำผ่านมา นับภพนับชาติมาทวนกระทั่งถึงบุญใกล้ๆที่เราได้ทำบุญใหญ่ ผ่านมา หยกหยก คือการได้ถวายไทยธรรมแด่พุทธบุตร 10,000 วัดทั่วประเทศ และมากันเป็นจำนวนมาก ทั้งพระเถรานุเถระ พระมหาเถระ พระมหาเถระรัตตัญญู ผู้รู้ราตรีนาน ผู้ทรงคุณธรรมคุณวิเศษก็มี ที่มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรานะ เราได้ถวายไทยธรรมนั้น ในความปิติสุขใจของเรา บุญกุศลก็เกิดขึ้นกับเรา เกิดในทุกระดับตั้งแต่เตรียมงานวันงานและก็หลังงาน นี่บุญมหาศาลเกิดขึ้นทีเดียว เป็นบุญที่ เกิดขึ้นได้ยาก แม้แต่พุทธบุตรกันเองเนี่ย ซึ่งท่านก็เป็นเนื้อหนังของเนื้อนาบุญ ยังได้กล่าวรำพึงว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยาก ท่านยังมีความปลื้มปิติซึ่งกันและกัน ถ้าร่วมเป็นอานิสงส์ใหญ่ ถวายมหาสังฆทานโดยไม่เฉพาะเจาะจง มีพุทธปฏิมากรเป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นมีอานิสงส์ใหญ่ เป็นบุญใหญ่ ที่จะปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ให้กับเรา เราจะท่องเที่ยวอยู่สองภูมิในมนุษย์และเทวโลก พอเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะไม่ตกต่ำ จะเป็นมนุษย์ชั้นสูง อย่างน้อยก็อยู่ในระดับกลางๆค่อนสูง เราจะมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีอย่างดี รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน มีกำลังพวกพ้องอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ได้อานิสงส์ของการถวาย มหาสังฆทานไม่เฉพาะเจาะจง เข้าข่ายอสัตถิสถานนั้น จนกระทั่งชาวสวรรค์ก็โจษจันกันไปทั่ว ชาวสวรรค์ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ก็จะโจษจันกันไป มาร่วมอนุโมทนาสาธุการก็มี มากมายก่ายกองกันทีเดียวแหละ ดังที่พระมหาเถระรัตตัญญูผู้รู้ราตรีนาน ท่านได้พบเห็น ด้วยดวงตาอันบริสุทธิ์ของท่าน แล้วเราก็ตามมาระลึกนึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมาในกันหนึ่งอาทิตย์ไปแล้ว เราก็ยังตามมาระลึกนึกถึงกันอีก ให้ใจเรามันปลื้มขึ้นไปเรื่อยๆ วิบากกรรมวิบากมารจะต้องถูกตัดรอนออกไป หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ได้อานุภาพแห่งบุญที่เราก็ได้กระทำมาอย่างดีแล้ว ทั้งทำด้วยตนเองและก็ไปชวนคนอื่นเข้ามาทำนะ ดวงบุญใสๆก็จะติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรหรือยิ่งกว่านั้น จะใสเกินใส งามไม่มีทิฏฐิทีเดียว เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทุกๆระดับ ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า และที่เราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมก็จะเป็นพังนี้ติดกันไป ซ้อนๆกันยาวนานทีเดียว เพราะฉะนั้นตามมาระลึกนึกถึงบุญนี้ให้ดีทีเดียว ซึ่งตอนนี้มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ลูกทุกคนตรึกนิ่งๆหยุดใจไปที่กลางดวงบุญอย่างสบายๆทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้มีความปิติใจกันทุกๆคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ